เพราะว่าการที่เราจะแต่งหน้าให้ปัง แต่งหน้าให้สวยให้ดูฉ่ำน้ำมีสุขภาพดีนั้นเนี่ยการเตรียมผิวเป็นสิ่งที่สำคัญ การรู้จักผิวตัวเองเป็น step ที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งตอนนะคะ ที่เจ๊ฝากไว้ขอพูดเป็นตอนแรกเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ เจ อาร์ นะคะใน Ep 1 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเตรียมผิวก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ เพราะว่าการที่เราจะแต่งหน้าให้ปัง แต่งหน้าให้สวยให้ดูฉ่ำน้ำมีสุขภาพดีนั้นเนี่ยการเตรียมผิวเป็นสิ่งที่สำคัญ อันนี้เจ๊จะพูดถึงภาพรวมคร่าวๆนะสำหรับผิวของตัวเองให้ทุกคนลองไปวิเคราะห์ดูนะคะ ก็คือว่าเราสังเกตผิวตัวเองค่ะว่าเราเป็นคนที่มีผิวหน้าแห้งนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีผิวหน้ามันนะคะ หรือว่าเป็นคนผิวแบบ T-zone นะคะ ลองสังเกตดูนิดนึงนะคะ ถ้ากรณีที่เป็นคนที่ผิวหน้าแห้งนะคะ เพราะว่าเจ๊เองเนี่ยเป็นคนผิวหน้าแห้งนะ ผิวหน้าแห้งมากๆนะคะ วิธีที่จะบำรุงผิวหน้าเลยนะคะ เจ๊ก็จะบอกก่อนเลยว่าเร่งด่วนที่สุดฟื้นฟูไวที่สุดก็คือการใช้แผ่นมาร์คหน้านะคะ ก่อนการแต่งหน้าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ นี่เป็นแบรนด์เลอสกินนะคะ เป็นแบรนด์ของเจ๊เองเนาะว่าแล้วเดี๋ยวมาร์คให้ดูเลยดีกว่านะคะ มาร์กไปเลยจ้านะคะ ใช้มาร์กตัวนี้นะคะของเลอสกินนะคะ มาร์กไปนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้ะมาแล้วนะคะ ครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเคสมาร์กหน้าคือเคสสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆ แห้งมากๆจริงๆ แต่งหน้ายังไงก็คือแต่งหน้าไม่ติด ตัวแป้งตัวรองพื้นนี่คือแตกออกมาเป็นขุยๆนะคะ แบบนี้ก็คือต้องมีแผ่นมาร์กหน้านะคะ นี่คือ step ที่หนึ่งแต่ถ้าไม่มีแผ่นมาร์กหน้านะคะ ก็สามารถที่จะข้ามไป step ที่สองนะที่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ เวลาเราเอาแผ่นมาร์กหน้าออกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เจ๊ก็จะแนะนำให้เราเนี่ยนวดผิวหน้านะคะ ให้น้ำมาร์กนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวหน้านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ดูมาร์กที่ตัวเองใช้นิดนึง ถ้าเป็นมาร์กเนื้อใสนะคะ แบบของแบรนด์เลอสกินเนี่ยของเจ๊คือเนื้อมาร์กเนี่ยจะซึมเข้าสู่ผิวแบบซึมหมดเลยนะคะ จะไม่ทิ้งคราบเวลาที่เราแต่งหน้านะ แต่ว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่ามาร์กที่เราใช้เนี่ยมันมีความความหนักความแน่นมากๆ แล้วดูเหมือนจะเป็นคราบ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเช็ดออกด้วยกระดาษทิชชู่เปียกหรือว่าล้างด้วยน้ำสะอาดนะไม่ต้องล้างด้วยโฟมนะคะ หลังจากที่มาร์คเขาซึมสู่ผิวหน้าเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนจะเห็นว่าหน้าเราจะแบบมีความชุ่มชื่นระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าการแต่งหน้าจะให้ออกมาผิวสุขภาพดีมากๆนะคะ หน้าก็ต้องแบบชุ่มชื่นเยอะกว่านี้ เพราะว่าเราจะต้องลงรองพื้นลงแป้งลงอะไรอีกหลายๆอย่าง เพื่อให้ติดทนติดนานเนาะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ในเคสของการแต่งหน้าให้คนอื่นด้วยเนาะ กรณีหลายๆคนที่ดูอยู่เป็นแบบช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆนะ ก็คือแนะนำให้ใช้ตัวครีมที่มีความเข้มข้นนะคะ เนื้อเข้มข้นนะคะ อย่าง Secret Cream ของเจ๊เองเนี่ยนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นเนื้อลักษณะแบบนี้ทุกคน เนื้อเข้มข้นเขาจะมีความแบบเป็นเนื้อสีขาวนะคะ เป็นความเป็นครีม creamy นิดนึงนะคะ เวลาทาแล้วคือจะให้ความชุ่มชื่นกับผิวเรามากๆนะคะ อันนี้ก็คือจะแต้มนะคะ แล้วก็ จะทาไปบริเวณที่ผิวเรานะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นวดนะคะ นวดนวดนวดให้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าเรานะคะ แบบนี้นะคะ นวดมากๆนะ ถ้าผิวแห้งมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นคนผิวแบบปกติ ไม่จำเป็นที่จะต้องนวดนวดแน่นขนาดเจ๊แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างเจ๊เองเจ๊จะนวดแน่นๆให้ทุกคนแบบดูกันนะคะ นี่นะคะ ตัวครีมตัวนี้ของเลอสกินคือเข้มข้นมากนะคะ ช่วยในเรื่องของแบบฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ สามารถทาเป็นตระกูลแบบ whitening ได้นะคะ นี่นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าผิวมันจะดูมีความยืดหยุ่นนะคะ ผิวมันจะมีความยืดหยุ่นมากๆนะคะ ตรงบริเวณไหนที่แห้งเป็นพิเศษนะคะ นวดเข้าไปนะคะ นวดนวดแบบเติมครีมแล้วก็นวดไปนะคะ เพราะว่าความร้อนบนฝ่ามือของเราเนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะ แบบเหมือนซึมซับเนื้อครีมเข้าไปในระดับที่มันลึกขึ้นได้ บางคนบอกว่าหนูก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิวแห้งขนาดนั้น แต่ว่าหนูสามารถใช้ครีมบำรุงแบบนี้ได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องแบบไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ ใส่ให้พอดีพอให้ผิวหน้าชุ่มชื่นนะคะ พร้อมที่จะแต่งหน้าต่อไปนะคะ กรณีที่เป็นคนที่มีความเป็นผิวมันนะคะ ผิวมันเนี่ย เจแนะนำว่าไม่ต้องมาร์กหน้า ไม่จำเป็นที่จะต้องทาอะไรที่มันแบบเหนอะหนะเลยนะ อาจจะทาเป็นเซรั่มนะคะ หรือว่าจะทาเป็นครีมเจลแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะเจให้ดูอย่างเลอสกินเนี่ยจะมีครีมเจลนะคะ เป็นลักษณะแบบ เนื้อบางเบาแบบนี้นะคะนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ทาก่อนแต่งหน้าได้นะคะอันนี้อันนี้เป็นครีมเจลก็คือจะเหมาะสำหรับการบำรุงผิวหน้าให้มันดูแบบดูฉ่ำดูชุ่มชื่น แต่ไม่สร้างความเหนอะหนะไม่ได้แบบหนืดมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหมาะนะคะ หรือว่าเราจะเลือกทาเป็นเซรั่มเนื้อใสก็ได้นะคะ อย่างเซรั่มตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มเนื้อใสเห็นไหมเอาสิ่งที่ทุกคนมีที่บ้านนะคะ สามารถลงได้อันนี้นะคะเป็นเซรั่มมาบูตินของเลอสกินจะเป็นเนื้อใสแบบนี้นะคะ เวลาทาแล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างแบบไวมากเลย ก็จะเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันนะคะ ถ้าเป็นคนที่ผิวเขาเรียกว่า T-zone นะคะ ก็คือว่ามันซีกหนึ่งส่วนหนึ่งไม่มันส่วนที่มันนะคะก็คือ ไม่ต้องไปลงแบบครีมอะไรเยอะมากนะคะ ก็คือผ่านๆแต่ส่วนที่มันแห้งมากๆ ก็คือจะต้องลงครีมบำรุงที่เข้มข้นนะคะ เหมือนที่เจ๊บอกตะกี้เลยนะคะ หลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับผิวหน้าเสร็จแล้วจนผิวหน้าเราเนี่ยคือพร้อมสำหรับการที่จะลง Makeup ต่อ ทีนี้ก็ต้องมาดูโจทย์ค่ะว่า เราต้องการให้ Makeup อันนี้ออกมาคือฉ่ำขนาดไหนนะคะเจ๊เจ๊แอบเติมลิปนิดนึงเดี๋ยวน่าจะซีดคิ้วก็คือกันให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะทาครีมเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ที่เจ๊อยากจะแนะนำก็คือเป็นกลุ่มที่ primer นะคะ มันจะมี primer หลายแบบ ทุกคนมันจะมี primer แบบธรรมดาแบบเนื้อครีมธรรมดา Cover Mark นะคะ ก็จะเป็น primer แบบครีมธรรมดาเนาะก็จะไม่ได้แบบว่ามีวิงวิงวับวับอะไร อันนี้เจ๊ทาที่หน้าให้ดู เป็น primer ที่ให้ความชุ่มชื่นปกตินะคะ ไม่ได้ให้ความวาวนะคะ นี่ทุกคนดูเห็นไหม ก็คือจะทาแล้วให้ความชุ่มชื่น คือถ้าคนที่ผิวแห้งมากๆนะคะ ก็คือแนะนำให้บำรุงผิวก่อนนะ แล้วก็ลง primer นะทุกคน ไม่งั้นมันก็ยังจะแบบ primer บางตัวที่เราเลือกใช้อ่ะมันไม่เหมือนกัน อย่าง cover mask อย่างเงี้ยอะทาตัวเดียวได้ เพราะว่าของเขาคือมันมันแพง มันดีนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนไม่มี primer ก็ไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นขนาดนั้นนะ ถ้าแบบอยากจะแต่งหน้าแน่นๆก็คือแค่ทาครีมบำรุงให้ถึงก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้ามีมันก็จะช่วยได้เยอะอยู่นะคะ อันนี้คือ cover mask นะ คือทาไปแล้วมันก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ เป็น base นะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบมันๆนิดนึงทุกคน นะคะ ส่วนอีกสองอย่างที่เจ๊จะให้ดูนะคะ เป็นกลุ่มที่มีความวาว ออกแนวมีชิมมง shimmer นิดนึง นี่นะคะ อันนี้เป็นชิเชโด อยากจะแนะนำทุกคนนิดนึงนะว่า ถ้าซื้ออยากให้เลือกตัวที่มันแบบวาวแบบพอดีนะ ไม่ได้เป็นเกล็ดใหญ่ๆเหมือนทาแล้วมันจะกลายเป็นคราบที่น่ากลัวมากกว่าที่จะดูสวยนึกออกปะ นี่นะคะ อันนี้คือจะเป็นกลุ่มที่มันวาวเป็นเหมือนไฮไลท์ในตัวนะ เดี๋ยวเจ๊จะทาที่หน้าให้ดู เนี่ย เวลาทาแล้วมันก็จะเหมือนแบบให้ความมันๆนิดนึงเห็นปะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคอนเซปต์การแต่งหน้านะ แต่ว่าถ้าอยากแต่งแบบว่าเน้นแบบเอาเรียบๆก็ใช้แบบสีธรรมดาธรรมชาติได้นะคะ พวก base พวก primer พวกนี้นะคะ แต่ว่าถ้าต้องการความแบบลูกเล่นเล่นแสงนิดนึงก็สามารถใช้ตระกูลที่มันเป็นไฮไลท์ในตัวได้นะคะ
นี่ทาให้ดูชัดๆ
วันนี้ของชิเชโดนะคะ คือเจ๊เคยซื้ออันแบบราคาแบบว่าถูกๆมาใช้แล้วมันยังไม่มีอันไหนที่แบบเจอนะ แต่ว่าของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เอ็น วาย เอ็กซ์ ก็ใช้ดีอยู่นะคะ แต่ของจีนนะคือเจ๊ยังไม่ได้ happy กับอันไหนเลยนะ พวก primer อ่ะ อันนี้คือการลงผิวแบบสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้ทางนั้นถ้านะคะ ถ้าแบบมือใหม่ฝึกเริ่มต้นเลยนะคะ ไม่มีอะไรในสิ่งที่เจ๊พูดเลยนะคะ ไพมง primer base หนูไม่รู้จัก หนูมีครีมบำรุงผิวหน้าอยู่ที่บ้าน หนูมีแผ่นมาร์กหน้าเนี่ยหนูซื้อมาแผ่นหนึ่งยี่สิบเก้า สามเก้า หนูมีครีมอะไรอยู่เนี่ย ก็ทำตาม step ที่เจ๊บอกนะคะ ถ้าคนที่ผิวมันส่วนไหนของหน้าที่มันไม่ต้องไปลงเยอะนะคะ ลงผ่านๆ ลงบางๆ หรือไม่ลงก็ได้ถ้ามันมาก แต่ถ้าเป็นคนที่ผิวหน้าแห้งมากๆ ก็คือต้องลงให้ชุ่มชื่น ให้เนียน แล้วก็ใช้มือเกลี่ยให้แบบผิวมันเนียน มันแบบมันชุ่มชื่นสุดๆ อิ่มฟูน้ำสุดๆ แบบนี้นะคะ โอเคไหมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผิวที่พร้อมสำหรับการแต่งหน้าแล้วทุกคนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มีอันไหนก็ใช้อันนั้น อย่าเพิ่งไปซื้อหาอะไรมาใหม่นะคะ ตอนนี้คือฝึก step นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใน อี พี ที่สองจ้ะ ในเรื่องของการลงรองพื้นยังไงนะคะ ให้นะคะ ติดหน้าติดทนไม่เป็นคราบนะจ๊ะ เจอกัน